สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ TISCO Fund Day ค่ะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ อยู่กับดิฉันนะคะ ปานิสาเรืองชัยนิคม และนักวิเคราะห์ของเราคุณเต้ธนพลบำรุงพงษ์เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต้
ครับ สวัสดีครับคุณหน่อย
ค่ะคุณเต้คะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะ กับหัวข้อถึงเวลากลับมามองหุ้นไทยแล้วหรือยังนะคะ
อืม
ก็เห็นจะมีการแก้กฎหมายอนุญาตให้ต่างชาตินะคะถือครองห้องชุดมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขอรายละเอียดนิดนึงค่ะคุณเต้ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งหุ้นไทยและเศรษฐกิจไทยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดนมาค่อนข้างหนักนะฮะ
ใช่
ตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ปรับตัวหลุด พันสามร้อย ไปแวบหนึ่งนะ แต่นี่ก็เริ่ม rebound ได้หน่อยๆแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าช่วงนี้มันมีข่าวอะไรบ้างที่ทางภาครัฐจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือประเด็นของเรื่องของกฎหมายอสังหา
อืม
นะ เรื่องนี้เนี่ยที่ออกมาคุยเนี่ยคุณทิก็มาแถลงข่าวนะครับ ว่าก็จะมีการแก้กฎหมายนะฮะ ให้ต่างชาติเนี่ยถือครองคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยเขาให้ถือได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะมี foreign limit อยู่นะ พวกโครงการหรูๆเนี่ยฝรั่งเวลาจะมาซื้อคอนโดเนี่ยเขาจะถามเซลล์เลย โครงการนี้ต่างชาติถือครองแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ยังซื้อได้อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าต้องเป็น นอมินี
<chuckles>
นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอเคเขาบอกว่าจะมีการปลดล็อกจาก ห้าสิบ ขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีการแก้เรื่องของตัวการเช่าที่ดิน จากเดิมเนี่ย ห้าสิบ ปีก็แก้ไปเป็นที่ เก้าสิบเก้า ปี
ค่ะ
แล้วก็พวกของโครงการบ้านหรูอะไรพวกนี้ก็ลดข้อจำกัดในการที่ต่างชาติจะเข้ามาซื้อมากขึ้น
อืม
ก็เป็นการกระตุ้นภาคอสังหาที่ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบหลายด้านนะ ด้านหนึ่งที่เขามองกันก็คือของกำลังซื้อภายในประเทศที่ลดลง สอง เรื่องของดอกเบี้ยที่แบงก์ชาติไม่ยอมลด <laughs> ท่านนายกก็บอกบอกมาเสมอนะ ก็เลยมีการเนี่ยออกมาตรการกระตุ้นอสังหาขึ้นมา
อืมค่ะแล้วมาตรการนี้นะคะจะมีแนวโน้มในการสร้างยอดขายเกี่ยวกับอสังหาให้ต่างชาติเพิ่มขึ้นไหมคะคุณเต้
อืม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเป็นสไลด์หน้าถัดมาเลยนะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลของการโอนของต่างชาตินะ ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัว คิว หนึ่ง เราก็ลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยอดก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะ แต่ค่าเฉลี่ยที่ผ่านมามันก็มีเขาเรียกว่าเราเพิ่งออกจากโควิดมาด้วยนะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวนักลงทุนอะไรยังกลับมาไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงของการฟื้นตัวอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยคนก็มองว่าโอเคต่างชาติเข้ามาซื้อก็เป็นการช่วยภาคอสังหาอย่างหนึ่ง แต่ก็มีอีกมุมนึงที่สะท้อนออกมานะฮะ ก็คือตัวของคนในประเทศเอง ถ้าต่างชาติถือครองได้มากขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นการเรียกว่าเหมือนหนุนราคาที่อยู่อาศัยในประเทศนะ
ค่ะ
คนในประเทศก็จะมีภาระเรื่องการหาที่อยู่อาศัย ราคาคอนโด ราคาบ้านก็จะแพงขึ้น
อืม
มันก็เป็นสองมุมนะ แต่ถ้าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ มันก็ต้องพึ่งเงินต่างชาติเข้ามาบ้างช่วงนี้
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ที่เราได้ยินกันมานะคะคุณเต้ เอ่อ กองทุนนะคะไทย อี เอส จี ที่เป็นกองภาษีกองหนึ่งนะคะ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่นะคะ
อืม
เหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้เพื่อจะ เอ่อ ช่วยในการส่งเสริมตลาดหุ้นไทยเราด้วยนะคะเดี๋ยวอยากให้คุณเต้เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ อ่ะ นะฮะ ก็จริงๆตัวไทย เอส จี จริงๆมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่มันมาแค่แสนเดียว
ใช่ค่ะ อืมช่วงปลายปีเนาะค่ะที่เริ่มมาค่ะ
นะ ใช่ นะครับ ก็ไปแล้วตลาดหุ้นเราก็อาการหนักเหมือนกัน
อาใช่ค่ะ
นะก็มีการออกนี้มาช่วย แล้วตอนนี้เนี่ยก็อาการหนักนี้เราก็เตรียมกระตุ้นยาตัวใหม่นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าจริงๆมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ถึงแก่เวลาแล้ว
ค่ะ
เราต้องอย่าลืมว่าตัวของ เอส เอส เอฟ เนี่ย มันก็จะหมดปีนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วผมมองว่าการนี้ก็เป็นเป็นช่วงรอยต่อ ก็เป็น อี เอส จี เนี่ย ก็มาเพิ่มวงเงินเข้ามาแทน
ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่ามันยังไม่ได้เข้าตัวตัวสภาดีนะ นี่ต้องว่าเป็นเบื้องต้นที่ทางหนังสือพิมพ์ภายในประเทศหลายแห่งเนี่ยลงข่าวกันนะครับ
อืม
ก็คือเขาบอกว่าเก็งกันว่าอันใหม่เนี่ยนะจะเพิ่มวงเงินจากเดิม หนึ่งแสน เป็น สามแสน
ค่ะ
นะ แล้วก็ตัวของหุ้นเนี่ยนอกจากเกณฑ์ เอส จี เนี่ยจะเป็นหุ้นแบบ ซี จี Rating ดีๆก็นับนะ แล้วก็เวลาถือครองเนี่ยของเดิม แปด ปีคนว่านานเกินไป รอบนี้ก็จะเหลือ ห้า ปี ส่วนตัวของเงื่อนไขใหม่จะมีผลย้อนหลังไหมเนี่ย ผมว่ารอให้มันแบบเข้าครม.ให้เรียบร้อยเดี๋ยวแล้วค่อยซื้อ
ค่ะ
นะ ดีกว่าซื้อไปเสร็จแล้วเขาไม่ย้อนให้
ค่ะ
ดังนั้นเราขอชัวร์ดีกว่า นี่ยังเป็นแค่ข่าวอยู่
ค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ใช่
ค่ะ แล้วเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาค่ะคุณเต้ขออัปเดตนิดนึงค่ะ
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวครึ่งปีแรกเนี่ย ตัวการใช้จ่ายภาครัฐมันก็ยังเรียกว่ามันยังไม่ผ่านดี มันเพิ่งมาผ่านเมื่อกลางปลาย กลางกลางปีนี้เองอะนะ ก็เลยทำให้ตัวการใช้จ่ายอะมันต่ำกว่าที่ควรไปเยอะ แล้วก็พอเราผ่านอันนี้ได้เสร็จเนี่ย เราก็มีประเด็นเรื่องของการเมืองมาต่อ
ค่ะ
นะ ทั้งเรื่องของตัวของก้าวไกล ตัวของคุณเศรษฐา
อืม
นะ สองกรณีเนี่ยก็เลยทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันยังตื้อๆอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราก็มองว่าครึ่งปีหลังอ่ะสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินอะไรลงทุนต่างๆเนี่ยมันน่าทำให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนได้บ้างนะ ไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกของหุ้นไทยในครึ่งปีหลังอยู่
อืม ค่ะแล้วความกังวลนะคะในเรื่องของ
อืม
Short Selling อะค่ะ ก็อยากให้คุณเต้อธิบายนิดนึงค่ะ ตอนนี้อยู่ใน level ไหนเป็นยังไงบ้างคะ <chuckles>
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยช่วงที่ผ่านมาที่รายย่อยไม่กล้า ไม่ค่อยกล้าซื้อกันเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องของการ short sell การเขาเรียกว่ามันมีทั้งหุ้นนะ ตัวสตาร์ค ตัวมออะไรของปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนไทยหายไปเยอะ แล้วไหนจะเรื่อง program trading short sell อีกเนี่ย
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าตลาดเขามีการออกมาตรการต่างๆมากันพวกนี้เยอะนะทั้งตัวของที่อะไรนะ
ค่ะ
ต้องหนึ่งช่องขึ้นไปถึงจะ short ได้ หรือห้าม short หุ้นเล็กอะไรพวกเนี้ย ก็เห็นว่าโอเคตลาดเองก็มีความพยายามอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ตัวของ Fundamental หุ้นไทยก็ยังเป็นเรียกว่า concern ของนักลงทุนต่างชาตินะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ได้มองแบบ คาดหวังในอนาคตเยอะเขาจะรอดูแบบให้ตัวเลขมันกลับมาก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่มา ทำให้ตัวของหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถ้าเรามองย้อนกลับไปนะ ต่างชาติเนี่ย net sell อยู่ สามจุดแปด หมื่นล้านบาท
อืม
ถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะสามจุดแปด
ใช่ค่ะ
หมื่นล้าน เราก็มองว่าปีนี้อาจจะต้องวัดกันที่ครึ่งปีหลัง ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นตัวของเลยนะ Digital Wallet มาก็ได้
ค่ะ
เอาแค่ตัวของการเบิกจ่ายให้มันได้
อืม
ถ้าตรงนั้นได้ผมก็มองว่ามีโอกาสที่ต่างชาติเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาได้
อืมค่ะ
อืม เพราะจากตอนเช้าเนี่ยคุณฟุกเขาเรียกว่านักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็มองเป้าหุ้นไทยนะออก paper มาเหมือนให้เป้าไว้ พันห้าร้อย เลย
อา
สิ้นปีนี้
ค่ะ โอ้ ก็ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ <chuckles>
ก็คาดหวังคาดหวัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอเคนะทีนี้ก็มาดูระดับของการ valuation ตอนนี้บ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยระดับของหุ้นไทยเนี่ย พี อี ค่อนข้างต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะถ้าดูสังเกตดูเนี่ย
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะ sector ที่แบบสูงๆเนี่ยคือพวกของอิเล็กทรอนิกส์ เพราะกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเขาเป็น
ค่ะ
sector ที่เรียกว่าไม่ได้กระทบจากกำลังซื้อในประเทศโดยตรง
ค่ะ
นะ เป็นพวกของการผลิตและส่งออกซะส่วนใหญ่ แล้วก็ช่วงนี้เป็นเรื่องของการเก็งกำไรธีมของพวกชิปอะไรพวกนี้ด้วย ถึงแม้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เราจะไม่ได้เกี่ยวตรงๆ แต่เราก็มีส่วนที่มันเกี่ยวกับพวก อี วี บ้างนะแต่ก็ยังพอได้อานิสงส์อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นไทยเองต้องบอกว่าอะไรนะ มันหลุดพันสามไปอ่ะ มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วแหละ ดังนั้น พี อี ช่วงนี้เนี่ย ซื้อไปก็คือต้นทุนคุณก็ต้องแบบคนที่ซื้อแบบมานานมากจริงๆอ่ะ ต้นทุนก็ถูกกว่า ดังนั้นก็มองว่าก็เป็น timing ที่ดีนะ เพราะก็ตอนนี้เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมีกองทุนหุ้นไทยมาแนะนำกัน
อืม ค่ะ คุณเต้ก็โยงมาให้แล้วนะคะ วันนี้เราก็พูดถึงสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในประเทศไทยเรานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นกองทุนก็เป็นกองทุนของไทยเราค่ะ คุณเต้เอากองทุนอะไรมาฝากคะ
นะนะ ก็วันนี้มีเลือกมาสองกองนะครับ ก็กองแรกเนี่ยเป็นกองทุนเปิด Tisco High Dividend High Dividend หุ้นทุน
ค่ะ
นะ ความเสี่ยงระดับหกของ Tisco Asset นะครับ ก็อันนี้ตามชื่อนะฮะ Tisco เอช ดี ขีด เอ ลงทุนในหุ้นปันผล
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นหุ้นปันผล ก็ต้องมองว่าเงินเม็ดเงินที่จะเข้ามาของไอ้ตัว ที เอส จี เนี่ย มันจะเข้ามาในหุ้นที่เขาเรียกว่า อี เอส จี ดี ธรรมาภิบาลดี เป็นหุ้นมั่นคงเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าหุ้นที่เป็น defensive เชิงปันผลเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อาจจะไม่แบบเต็มๆแบบนั้น แต่ที่แน่คือหุ้นของปันผลเนี่ยต่อให้ตลาดเนี่ยมันขึ้นได้ไม่เยอะ แต่มันมีเงินปันผลหนุนอยู่
อืม
ดังนั้นหุ้นตัวนี้มันเป็น defensive play
ค่ะ
ดังนั้นถือว่าเนี่ยช่วยลดความผันผวน แล้วก็ตอนนี้ต้นทุนเราต่ำด้วยนะได้ประโยชน์
อืม ค่ะ
อืม โอเค มา ส่วนกองที่สองนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่รอให้มันผ่านครม.ก่อนนะ
อา
ก็คือตัวของกองทุนเปิด Tisco หุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับ T ขีดไทย เอส จี ขีด เอ อันนี้เนี่ยเป็นหุ้นไทยที่เน้นลงทุนกองที่มันได้ตัว เอส จี ดี ๆ เท่านั้นนะ เพราะว่ามันต้องเข้าเงื่อนไขของไอ้ตัวกล่องลดภาษี
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าอันเนี้ยมันผ่านตัวครม.ปุ๊บ ก็มองว่าเป็นจังหวะดีต้องสะสมกันนะ เพิ่มวงเงินแล้วจาก หนึ่งแสน
อืม
เป็น สามแสนถ้าเป็นไปตามข่าว
ค่ะ ค่ะ ก็รออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ
อืม
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถที่จะติดตามรายการ Tisco Fund Day ย้อนหลังได้นะคะ ผ่านช่องทาง Facebook YouTube TISCO Securities ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ